สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้พบกับผมหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านๆครับ มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งว่า บักมี่เฮานะครับเนาะ ใน พวงหนึ่งหรือว่าช่อหนึ่งเนี่ยเฮาสิไว้จากหน่วยมันค่อยสิดีครับเนี่ยครับเฮาเบิ่งบักมี่ อันนี้เช่นกันเนี่ยครับเนี่ย แบบเนี้ยครับ มันค่อยสิพอดีแบบสิได้ลูกใหญ่ ผูสวย น้ำหนักดีนะครับเนาะ นี่แหละจะเอาไว้จากหน่วยค่อยสิดีครับ โอเคตามมาเบิ่งเด้อผลสำลิด สิมาเบิ่งว่ามันใหญ่แล้วมันสิเป็นจังใดครับ จากหน่วยโอเคจัดไปตามมาเบิ่ง เราจะไปส่งบักมี่ไปได้จักบาท
แต่ดู สั่งมาแล้ว14โล7ขีด ตามไปเลย
มื้อนี้เขาก็สิมาเบิ่งบักมี่อันที่ว่าเขาเอาไว้1พวง1พวงก็คือมีหลายลูกครับ ช่อน้อยๆนะ ควรสิไว้บักมี่จากลูก ดี เขาสิเริ่มตั้งแต่1 ถึง 3แล้วกันเนาะ ว่ามันมีข้อดีข้อเสียจังไดครับ อันนี้ผมไว้ คือเปรียบเทียบครับว่า เขาสิไว้พวงหนึ่งจากลูกแน่ครับผมมีไว้มี อันนี้สิส่วนมากก็สิไว้ มี3นะครับนี่ พวงนี้ มี3หน่วย คือบักหลาใหญ่ลูกนี้ครับบักหลากลางครับบักหลาน้อยอันนี้อัน3ลูกครับ ถ้าเป็นลูก ผมจะมีไว้บัก หลา เนี่ยบักหลากำแพง อันนี้บักหลา ลูกโจ๊ก2ลูก อันนั้น1ลูกครับ1ลูกบิ๊กไซส์ไอติมครับ เดี๋ยวเขาเบิ่ง2ลูก พอดีเป็นยังไงแน่ครับ มี2ลูกนี้ ปรากฏว่าลูกก็สิ ขนาดใกล้เคียงกันครับ หาสิใกล้เคียงกันเลยผิวดี ผิวดี ภูก็สิงามครับเพราะว่าบ่ค่อยมีตะปุ่มตะปำ 3หน่วยนี่ ลูกนี้เรียบร้อยเลยบักหลาสวย จบเลย เต็มที่กัน นี่บักลากกกับบักลากลางครับ อันนั้นสวยครับกำลังขึ้นไหม นี่2หน่วยครับเป็นยังไงเนี่ย2หน่วย ถ้าเป็นคนไทย2ลูกลูก2คนกำลังดีนะ2หน่วย ลูกใหญ่เสมอกันครับ ลูกแบบนี้ต้องมี10โลถึง12โลนะครับ สำหรับไว้2ลูก สิได้ผิวสวยลูกใหญ่ กำไรดีอาจจะดีแน่บ่ดีแน่เนาะ ลูก2กำลังดีครับไทยนิยมไว้ลูก2ลูก3 ข้อดีของไว้หนึ่งช่อ3หน่วยครับข้อดีก็คือ
นับหน่วยก่อน หนึ่ง
1 2 3ครับอันนี้เป็นบักอ้ายใหญ่ อันนี้บักอ้ายน้อย อันนี้บักลูกลาครับ มี3ลูกสิมีข้ออย่างไรแน่ครับ3ลูก3ลูกนี่เขาผลผลิตหลายหน่วย1 2 3เนี่ย3หน่วย พอดีคือ1นี่3หน่วยครับ
หนึ่ง
บักลาบักกลางบักไส้ใหญ่ เจ้าสิหน่วยใหญ่ไอ้สิเอาเจ้าไปขายเด้ได้ที่นี่ นะครับใหญ่ไส้ใหญ่ครับ 1 2 3
อึบโอ้
ครับนี่มาเบิ่งบักลูกโทนไว้หน่วยเดียวครับ พอดีมันก็คือลูกใหญ่สวย น้ำลายครับลูกนี้ต้องมี15โลขึ้นนะ เห็นปะ ลูกไงไม่มีผู้ใดแย่งกิน นี่ข้อดีเขาครับเดี๋ยว สิได้น้อยครับสิได้ผลผลิตน้อยโพด สิได้ผลผลิตน้อยบ่พอเพียงการขายเนาะถ้าเป็นลูกเดียวฉะนั้น นี่หนึ่ง นี่ไว้หนึ่งลูกครับลูกทนคนโก้โพเจ้าคือหน่วยใหญ่ครับ คอยสิเอาเจ้าไปขายได้จังไหนนี่เอาหนึ่งสอง ซุบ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  นี่ครับลูกทนคนโก้ปะโทเจ้าหน่วยใหญ่ มาเบิ่งครับอันนี้เปรียบเทียบกันครับอันนี้เป็นพวงอันลูกโทนครับลูกโทนกาคือพวงหนึ่งไว้ลูกเดียวครับก็สิเป็นลักษณะลูกสวยงามครับ พูเต็มครับพูเต็มแน่นอนครับเพราะว่ามองตะปุ่มตะปั๊มแบบนี้มันน้อยเนี่ย จากลูกที่หนึ่งเราก็มาเบิ่งลูกคู่ลูกสองครับ ลูกสองนี่ครับ นี่พวงหนึ่งไว้สองลูกนะ สังเกตว่า ลูกเขาสิ น้อยกว่านิดเดียวครับ น้อยกว่านิดเดียวเอาไว้สองลูก พู ก็สิโอเคอยู่ครับ พูผิวสวย เพราะว่ามองมันก็สิเป็นตะปุ่มตะปั๊มนิดหน่อยครับเพราะว่ามันมีรอยเบียดรอยหยังเนาะมันใหญ่บ่ได้ครับ ผิดกับลูกที่หนึ่งมันบ่มีหม่องเบียดตรงนั้นครับบ่มีหม่องเบียดตรงนั้นลูกเขาก็สิกลมก็สิงามพูก็สิเต็มครับ นี่แหละครับมันเปรียบเทียบกัน นี่ครับห้อยเบียด ห้อยเบียดนี่ห้อยเบียดนี่ ห้อยเบียด มันก็บ่ค่อยโอเคส่ำใด มันนี่ก็สิหายไปได้ครับนี่ ห้อยเบียดห้อยหยังสำหรับไว้สองลูกมาเบิ่งไว้สามลูกครับ นี่ ไว้สามลูกบักลา ลูกกกบักลาลูกกลางบักลาลูกลา 3ลูกนี่สังเกตว่าภูเขาก็สิเต็มเฉพาะช่วงที่ว่าโบถือเบียดครับ นี่ตรงถือเบียดถือประกบ ด้วยพี่ด้วยน้องก็สิ ความเต็มของผู้ที่หายไปครับ นี่คือ เขาสิไว้ลูกดีสำหรับบ่มีเป็นพวง สรุปแล้วผมว่า คนไทยไว้ใจกัน นิยมไว้ลูก2ลูกครับผมว่า2ลูกกำลังดีครับอาจจะมีข้อเสียนิดหน่อยครับ แต่ว่าอาจจะได้น้ำหนักบ่ห่างจากลูกหนึ่งหลายถึงลูกหนึ่งสิได้หลายแต่ผลผลิตเขาสิน้อยครับ ลูก3นี่ พวกผู้พวกยังหายไปเยอะครับเพราะมีตะปุ่มตะบำหลายโพดมันมีมังเบียดมันทิ้งหลายโพดครับโอเคครับคลิปนี้ก็สั้นๆกะมันก็ได้ความรู้ครับโอเคขอบคุณครับ งานครับอันนี้ เฮ็ดลูกโพสครับนี่ถังน้ำ20ลิตร นะครับถังน้ำ20ลิตรนี่ใกล้เคียงกันเลยสำหรับโพสลูกเดียว ไซลาผู้เดียวครับใหญ่อีนี่ ตีไปประมาณบ่ต่ำกว่า15โลอันนี้ก็สิประมาณ10โลถึง12โลครับอันนี้ก็ใส่ใกล้เคียงกันแต่สิมีข้อเสียก็คือ จำนวนผู้อาจจะบ่สมบูรณ์ครับ โอเค
ลูกบ่สวย โอ้พอทางน้ำ
เราจะไปส่งบักมี่ได้จักบาทไป
ไหนดู สร้างแล้วได้14โล7ขีด ตามไปเลย กำลังมาส่งบอกมีเด้อ
ขายบักมี่ ได้140โลละ10 บาท ได้14โลครับ
14โล7ขีด แถมให้เพิ่น
โอเคเขาก็ได้แล้ว แล้วก็ผักบุ้ง200 บาทเขาได้เท่าไหร่
205 บาท ก็จะเป็น345กับส่งผักอันนั้นได้
เฮ้ยสร้างมาได้ปะ
80